นี่นะครับ เครื่องลงอีกแล้ว นี่ นี่นี่ นี่นะครับ ที่เขามาถ่ายภาพตอนเครื่องขึ้นเครื่องลงกันที่หาดไม้ขาวนะครับ นี่ เมื่อสักครู่เครื่องเพิ่งจะลงไปเมื่อสักครู่มาไม่ทัน สวัสดีครับกับกายอัพทูมี Channel เดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆ มาดูเครื่องบินลงจอดที่สนามบิน ภูเก็ตนะครับที่หาดไม้ขาวกันนะครับ แล้วก็แนะนำว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากมาถ่ายภาพตอนเครื่องบินลงจอดนะครับ ให้ปักหมุด <laughs> GPS นะครับ หรือปักหมุด Google Map อะมาที่วัดไม้ขาวนะครับ แล้วขับรถเลยมาที่ ไม้ขาวซอย 6 นะครับ แล้วเข้าที่ เนี่ยซอยไม้ขาวซอย 6 นะครับ แล้วก็จะเจอลานจอดรถนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่า ลานจอดเครื่องบินเครื่องบินลงจะเป็นยังไงนะครับ ไปเลยจ้าไป ตรงนี้จะเป็นลานจอดรถนะครับสำหรับใครที่จะมา ชมเครื่องบินลงที่หาดไม้ขาวนะครับ นี่ ก็จะเป็นลานจอดรถแล้วก็นั่งรถ พ่วงข้างของชาวบ้านไปคนละ 20 บาทนะครับ นี่ตรงนี้นะฮะ นี่นะครับก็คือถ้าจะไปดูเครื่องบินลงก็นั่งซาเล้งของชาวบ้านนี่นะครับ คนละ 20 บาท นะครับ โอเคครับ ครับผม เนี่ยฮะเราก็จะนั่งรถนี้ไป นี่นะครับ พอมาถึงตรงจุดนี้ รถก็จะมาส่งเราตรงจุดนี้ บริเวณนี้ก็จะมีร้านค้า เยอะแยะเลย นะฮะ นี่นะฮะ
อันนี้สิงคโปร์นี่แหละสิงคโปร์แอร์ไลน์
ว้าวเครื่องลงมาแล้ว เครื่องลงแล้ว เร็ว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  เครื่องลงแล้วนี่ที่เขามาถ่ายภาพตอนเครื่องขึ้นเครื่องลงกันที่หาดไม้ขาวนะครับ นี่ เมื่อสักครู่เครื่องเพิ่งจะลงไปเมื่อสักครู่มาไม่ทัน <laughs> นี่ตรงนี้จะเป็น ชายหาดนะครับเขาเรียกหาดไม้ขาว และด้านหลังตรงนี้นี่ เป็นสนามบินนะครับเห็นไหมเอ่ยคนเต็มเลย รอถ่ายภาพเต็มเลยนะฮะ นี่นะครับ เครื่องกำลังจะขึ้นอันนี้เครื่องขึ้นนะครับเมื่อสักครู่เครื่องลงไปแล้วนะฮะ อันนี้น่าจะเป็น แอร์ น่าจะ take off ไปทางด้านนู้นนะครับ คงไม่ได้แบบว่าขึ้นมาทางด้านนี้เพราะว่า เวลาเครื่องลงคือลงมาทางด้านนี้ นะฮะอันนี้เราให้ดูนะครับว่าเครื่องขึ้นไปทางด้านนู้น เนี่ย เดี๋ยวตรงนี้ลมจะแรงมากเลยนะครับเพราะว่าตัว เครื่องเจ็ตเขาจะแบบว่าพ่นลมมา ดันลมมาทางด้านหลังเนี่ย 1 2 3ไป ไม่ไปสักที เฮ้ย มาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว ลมแรงเริ่มมาแล้ว นี่นะครับ เครื่องลงอีกแล้วนี่นี่นี่ นี่นะครับ นี่นะฮะเครื่องกำลังลงแล้วนะครับนี่เดี๋ยวเราจะให้ดูแบบว่าใต้ท้องเครื่องกันเลยทีเดียว นะครับ มาแล้ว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  นี่นี่นี่ มาแล้ว มาแล้วนะครับ โอ้โห แล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับสำหรับการถ่ายภาพตอนเครื่องบินลงที่สนามบินภูเก็ตนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะมาถ่ายภาพแบบนี้นะครับก็คือมาได้ตอนช่วงถือว่าเป็นช่วงที่เป็นช่วงหน้าหนาวตั้งแต่มกรากุมภามีนานะครับประมาณนี้นะครับเครื่องเขาจะลงทางด้านทะเลนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่า อยากรู้ว่า เครื่องลงเวลาไหนอะไรอย่างเงี้ยคุณไปโหลดเอาที่แอป AOT นะครับเขาจะบอกไว้เลยว่า เครื่องของอะไรลงช่วงเวลาไหนด้านไหนนะครับหรือขึ้นด้านไหนนะครับสะดวกกับการที่แบบว่าเวลาเราจะมาถ่ายภาพเราจะรู้พอดีเลยเป็นช่วงเวลาที่แบบว่าโอเคเครื่องลงแต่ถ้าเกิดว่าอยากถ่ายภาพสวยๆนะครับเน้นช่วงเช้านะครับเพราะว่าช่วงเย็นเนี่ย พระอาทิตย์จะอยู่ด้านหลังนะครับเวลาถ่ายภาพออกมาเนี่ยจะมืดนะครับหน้าเราจะมืดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าถ่ายตอนช่วงเช้าๆเนี่ยพระอาทิตย์จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเราถ่ายภาพจะสวยมากๆนะครับแล้วก็ยังไงท้ายนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องกายอัพทูมีไว้ด้วยนะครับอ๋อแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหนหรือพาไปชิมอะไรใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับกายอัพทูมี Channel ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ